ก็หายกันไปนานเลยสำหรับคอนเทนต์ข้อมูลแบบนี้ ซึ่งที่ผมกลับมาทำคอนเทนต์แนวนี้เพราะว่าแนวนี้มักจะได้ยอดเข้าชมและ Subscribe สูงกว่าปกติ และก็ผมก็ออกแนวโปรโมทช่องที่ผมเล่าอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดไว้แล้วว่านี่แหละคือคอนเทนต์หลักๆของช่องผมในตอนนี้ ทีนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับ Remote Man ก่อน อ้อและก็ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าผมพูดถึง Multiverse ของใครอยู่ตอนนี้ผมพูดถึง Skibidi Human ของคุณ Animation 09 อยู่นะครับ Remote Man ปรากฏตัวใน episode ที่ 18 และปรากฏตัวพร้อมกับ Skibidi Human ที่ชื่อว่า ผมหมายถึงมันไม่มีชื่อ และตอนที่ Remote Man กำลังจะปรากฏตัวกับดักของแทลบ Skibidi Human ก็ทำงานพอดี ซึ่งทำให้ตายไปที่สุด แต่ถ้าสังเกตอีกทีจะเห็นว่าเทลเทปเมนมีเลือดเป็นสีเขียว และเดี๋ยวเรื่องนี้ผมเอาไปใส่ใน Skibidi Human ที่ดีในคลิปหน้า แล้ว Remote Man ก็ปรากฏตัวครั้งแรกใน Skibidi Human และกดปุ่มตรงหน้าของ Remote Man และก็เสกตัวทดลอง หรืออีกอย่างก็คือกับดักของพวก Remote Man นั่นเอง ใน episode ที่ 20 ก็ได้มี Remote Man ตัวใหม่ปรากฏขึ้นมาก็คือรีโมทไทม์และอีกอย่างรีของพี่แกไม่เหมือนกับ Remote Man ปกติก็คือคุณใน Animation 09 แค่เปลี่ยนโมเดลอะไรความสามารถของรีโมทไทม์คือ สามารถหยุดเวลาได้แต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจ skill ทั้งหมดเพราะพี่แกโผล่มาแค่ตอนเดียว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ Titan Remote Man กันบ้าง Titan Remote Man ตรงไหล่ของเขาจะมีปืน หรืออีกอย่างก็คือปืนเรเซอร์ของออ t ติมัสและตรงแขนของพี่แกก็จะมีปืนฮิวที่ได้รับโมเดลมาจากทีม Fortress 2 จากตัวละครที่ชื่อว่า Medic และ Titan Remote Man นั้นได้ปรากฏตัวใน EP ที่ 23 และถ้าใครยังไม่รู้เผ่า Remote Man เป็นสาย heal และ support นะครับไม่ใช่สายบู๊ อ้อและก็ผมขอข้าม episode ไปที่ 32 เลยนะครับ เพราะว่า episode ที่ผมผ่านมามันมีแค่การต่อสู้นะครับ และผมจะเอาแต่ข้อมูลนะครับ ไม่ได้จะเอา episode ใน episode 32 นะครับ จะมีการเปิดตัวของ Remote Woman นะครับ และถ้าสังเกตนะครับ หล่อนจะใส่เสื้อกันหนาว และมี Medic กันอยู่ด้านหลังอยู่ 2 กระบอกนะครับ และเป็นรีโมทตัวเล็กในไซส์เล็กนะครับ ที่ติด jetpack อยู่ข้างหลัง และตรงแขนข้างขวาของนางจะมีที่นักษาเอาไว้ซ่อม ซึ่งโมเดลนี้ก็ได้รับมาจากเกม Half Life และเป็นไอเทมหรือ widget อย่างหนึ่งในหน่วย Combine และทั้งตัวละครนี้ผมออกแบบให้คุณใน Animation 09 หมดเลยนะครับใน Discord